สวัสดีครับทุกคน มันมีเด็กกระปุกแถวบ้านนะครับ มาบอกให้ผม มันมาบอกให้ผมทำ ยำมะนาวอ่ะ เนี่ย หูจักบ่ยำบักนาวไหม เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลย อันดับแรก ปาดมะนาวก่อน ปาดยังไงวะ เอาเม็ดมันออกด้วย โอเคครับทุกคนเราก็ปาดเสร็จแล้ว เขาบอกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลย เรามีน้ำปลานะเนี่ย ข้าวคั่ว อายิโนโมโตะ แล้วก็พริกผงเหมือนเดิม แล้วก็เฮ้ย เดี๋ยวเรามาใส่กันเลย อันดับแรกเราใส่น้ำปลาก่อน ใส่พริกผง หอมเฉย หอมข้าวคั่วนะ โอเคทุกคนเราช้อนมาแล้ว เราช้อนมาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาคนกันเลย เดี๋ยว ก็เอาออกไป เรากินทีเดียวให้หมดเลยนะ เฮ้ย ไม่หมดดีกว่า เอาทีละเท่านี้พอ มันไม่เปรี้ยวนะ แต่มันขม มันขมเปลือกมันอะ อันนี้ชิ้นสุดท้ายแล้ว ไม่ไหวแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย